เหรอคะอาจารย์สีหมึก
สีหมึก ที่เด็กออกแบบใช้เวลาผสมน้ำแล้วเขียนบนกระดาษมันจะมันเงาเงา
สีหมึก
เวลาแห้งแล้วมันจะมันฮะ
อืมมันไม่ด้านใช่ไหม
มันจะมีความมัน แค่เอามาไล่เติมตัวที่มันด่างๆเล็กๆน้อยๆแต่ว่าเวลาเติมเนี่ย คือให้มีน้ำนิดหน่อย เนี่ยใช้ ตัวที่
อันนี้คือสีอะไรคะครู
สีหมึก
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 เราใช้น้ำปาดไปก่อนทีนี้ผมไม่มีไอ้เนี่ยธรรมดามันจะต้องเติม
เติมอะไรคะอาจารย์เติม
น้ำมันแชมพูสระผมนิดนึงเพราะว่าพื้น
อืม
อ๋อ
มันลื่น
อืม
แชมพูสระผมอ่ะมันจะทำให้ไม่ลื่น
อืม
ทำให้สีมัน
ติด
ไหล
ติดใช่ไหมคะ
คือมันติดฮะแต่ว่ามันไม่วูบแชมพูสระผมมันจะไม่วูบหรือสไลด์ก็ได้นิดเดียว
อืม
ทำให้พื้นมันสากขึ้น
หมายถึงว่าลูบไปก่อนที่จะ
ลูบไปผสมกับน้ำเนี่ยฮะผสมไปกับน้ำเนี่ยเลยแล้วก็ลูบได้
ลูบสี
เนี่ย นิดๆแล้วก็เอาออกแล้วก็ พู่กันมีน้ำ เขาก็จะวูบออกมา
อืมมันไร้สี
คืออย่าให้วูบเยอะมากนะ ลูบๆคืนกลับเข้าไปแล้ว เนี่ย
อันนี้คือการทำลายกำมะลอ
เหมือนเงาอย่างเงี้ยเหรอคะให้มันเหมือนกับเงา
ครับ เหมือนเงา
อืม อืม
เดี๋ยวต้องใจเย็นๆ จะเข้มหาอ่อนนิดๆแล้วก็ปล่อยเขาแห้ง ทองมันจะ drop ลงไปทีแรกนิดนึง เพราะมันมีคราบน้ำคราบวัสดุอื่นไป บังเขาแต่พอเราเสร็จตรงเนี้ย กลัวที่เขาจะถลอกหรือลอกเนี่ยผมมีน้ำยาเคลือบทองเค มันเป็นน้ำยา สูตรน้ำ ผสมน้ำบางๆแล้วลูบเร็วๆปึ๊บปึ๊บพื้นมันจะ เหมือนโดนฟิล์มเนี่ยเคลือบไปอีกชั้นหนึ่ง ทำให้ หน้างานเราเวลาไปไหนมาไหนไม่ถลอกละ
ก็คือ ตอนเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วก่อนที่จะ ไม่ทำอะไรแล้วจุดติดแล้วก็เคลือบเบาๆเคลือบด้วยน้ำยาเคลือบทองเคมันก็จะ ทำให้ หน้าที่เราใช้ทองแท้เนี่ยไม่ถลอกแต่ข้อเสียของมันก็คือทองมันจะ drop ลงไปนิดนึง แต่ว่าระยะยาวๆคือถลอกปอกเปิกหรือโดนปัดเอาขนไก่ปัดเนี่ยมันไม่โดนผิวทอง เพราะว่าเขาจะมีฟิล์มของน้ำยาเคลือบทอง
อืม อืม
แต่มันจะไม่เห็นใช่ไหม
เคเนี่ย
อืม
เหมือนว่ามันใสไปเลย
มันไม่เห็นมันใสเลยฮะมันใสไปเลยอย่างเงี้ยเบาๆเราก็ ทำได้สักดอกสองดอกก็ได้เราไม่ทำทั้งหมดนะฮะเราไม่ทำทุกดอก
ไม่ทำทั้งดอกใช่ไหมคะอืม
อย่างดอกเนี้ยแล้วเราก็มามุมนี้เรามามุมเนี้ย เนี่ยถ้าเราจุ่มไปเลยนะฮะแล้วเรายังไม่ อะไรเนี่ย